อาจจำเรื่องที่ผมนำเสนอกับน้องไบร์ทไปได้ไหม กรณีหญิงสาวชาวจีน ซึ่งเป็นดาวติ๊กต็อก นางสาวหยานลุ่ยหมินอายุ สามสิบแปด ปี หายตัวไป แล้วปรากฏว่าญาติติดต่อมาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทย เพราะว่าเหมือนมีการแจ้งไปว่าถูกเรียกค่าไถ่อะ
เป็นเงินหนึ่งล้านหยวนหรือประมาณห้าล้านบาท
แต่ต่อมาเนี่ยตกลงไม่มีการเรียกค่าไถ่เข้าใจผิด
เพราะว่าดูจากวงจรปิดไล่วงจรปิดอะค่ะลักษณะก็คือเดินจูงมืออยู่กับชายคนนึงมีการลงรถมาซื้อทุเรียนใช่ไหมคะ
อ่า แล้วก็เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิท
ก็ดูไปด้วยกันดี
แต่ว่าชายผู้ชายออกมาคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าได้เห็นวงจรปิดที่ลูกชายผู้ชายเอารถออกมาแล้วขับไปฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยหายไป ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อนายหมาชิงเหยียน เพื่อนชายที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ต่อมาตำรวจพบศพ หลังจากที่มีข้อมูลการใช้เงิน
ค่ะ
ผ่านโทรศัพท์ของฝ่ายหญิงเนี่ยน้องใบเขาเรียกเป็นบัญชีอะไรนะ
WeChat Pay ค่ะ
อ่า
ปรากฏถูกเอาไปซื้อของที่มาเก๊า
นายหมาคนนี้เนี่ยท่านผู้ชม เดินทางออกจากประเทศไทย หลังจากที่ ผู้หญิงคนนี้หายไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไปฮ่องกงแล้วไปมาเก๊า มีการใช้เงินที่นั่นสองสามวันติดกันเลย
สี่ถึงหก กรกฎาคมค่ะ
โดยใช้บัญชีของฝ่ายหญิง
ใช่เป็นระบบการจ่ายเงินออนไลน์ WeChat Pay ของนางสาวหยานผู้ตาย
ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่บอก
ตำรวจก็เชื่อเลยค่ะว่านายชิงเหยียนคนนี้ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของคุณหยานแน่นอน
และล่าสุดก็ไปพบร่างผู้หญิงซึ่งตอนนี้รอผลชันสูตรทาง ดี เอ็น เอ เพราะว่า ไปพบร่างอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าใบแล้วอยู่ในน้ำเนี่ย นั่นทำให้มันถูกแช่น้ำมันมากกว่าสิบวันมันเน่าเปื่อย ทั้งนี้ทั้งนั้น นายหมาคนนี้มีรายงานล่าสุดเมื่อวานนี้ว่าตำรวจฮ่องกงจับแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
จับอยู่ที่ฮ่องกงนะคะคือทางการฮ่องกงรายงานข้อมูลกลับมาที่ประเทศไทยค่ะว่าสามารถควบคุมตัวในหมาได้แล้วตำรวจฮ่องกงคุมตัวในหมาส่งกลับไปดำเนินการที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อ่าในส่วนของประเทศไทยก็ต้องรอใช่ไหม
ใช่ทางการจีนเนี่ยขอข้อมูลคดีนี้กับตำรวจไทยเพิ่มเติมนะคะตอนนี้กองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างประสานงานตามขั้นตอนของสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนเพื่อจะเอาตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไป
อืม คืออันนี้เนี่ยเขารู้จักกันดี ถ้าดูจากความสัมพันธ์
มีลักษณะการเดินจูงมือด้วย
อ่าอ่า
ค่ะ